เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.ลงพื้นที่คัดกรองชาวบ้านโคกสะอาดตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์หลังชายอายุ 56 ปี ซึ่งเป็นคนในชุมชนและทำงานในสถานบันเทิงเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครก่อนจะเสียชีวิตในวันที่ 17 เมษายนนะคะและพบว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็ทำให้ขณะนี้มีกลุ่มเสี่ยงสูง 36 คนซึ่งจะต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วันและสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ส่วนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพิ่มความเข้มงวดในการเข้าออกหมู่บ้านหลังคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรัมย์ประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมซึ่งชาวบ้านบอกว่ารู้สึกกังวลค่ะหลังจากพบผู้ป่วยเสียชีวิตในชุมชนแต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการระบาด ส่วนอีกหลายชุมชนในอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครค่ะก็เพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองผู้ที่ผ่านเข้าออกภายในหมู่บ้านหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อ 3 คนซึ่งนายพูนศักดิ์วานิชวิสิทธิกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกำชับให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพิ่มความเข้มงวดในทุกพื้นที่โดยจังหวัดสกลนครมีผู้ติดเชื้อสะสม 33 คนและมีคำสั่งปิดสถานที่ห้ามเข้าออกในพื้นที่ 3 หมู่บ้านในตำบลปทุมวาปีไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมค่ะ